ดีค่ะ ร้านสุระเทพเตาหมุนปลายินดีให้บริการทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ test ทดสอบเครื่องนะคะ รีวิวพร้อมส่งงานนะคะ สั่งจองมาจากจังหวัดกทมนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเตาย่างปลา8หัวนะคะ สั่งทำพิเศษนะคะสำหรับย่างไก่นะคะ แล้วก็ย่างตัวขาหมูนะคะ ลูกค้า ดัดแปลงจากตัวเตาย่างปลานะคะ เราไม่ใช้เหล็กย่างปลานะคะ เราเปลี่ยนแค่เหล็กย่างนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใช้หมุนขาหมูนะคะ แล้วก็ย่างไก่นะคะ ลูกค้าเซตนี้นะคะก็จะมีเหล็กเสียบให้10อันนะคะ เราก็เลยดัดแปลงให้ลูกค้าอยากได้ย่างขาหมู6นะคะ ส่วนไก่จะได้4อันนะคะ ขนาดความยาวรุ่นนี้นะคะ175เซนนะคะ ความกว้าง70เซนข้างล่าง มีล้อเข็นให้นะคะ สูง90เซนนะคะ ส่วนออกแบบพิเศษนะคะ มีฝาครอบนะคะสำหรับปิดตัวเตานะคะ ลูกค้าอยากอุ่นนะคะ ไม่อยากเปิดนะคะ เวลา ขาย บริเวณข้างทางนะคะ กลัวฝุ่นมาจับนะคะ ก็สั่งพิเศษเป็นฝาครอบฝาครอบสแตนเลสนะคะ แล้วก็มีราวจับซ้ายขวานะคะ ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มาปิดให้หน่อยค่ะ ปิดให้ลูกค้าดูหน่อย8ตัวนะคะ ชุดนี้8หัวก็คือ8ตัวนะคะเวลาปิดก็ปิดลงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะความร้อนก็จะไม่ออกมานะคะ เราจะอุ่นปลาไว้ด้านในได้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นฝาครอบสแตนเลสนะคะ ไม่ขึ้นสนิมนะคะ ทนทานความร้อนได้ดีนะคะเวลาเปิดขายก็เปิดโชว์แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานสถานการณ์จริง ความร้อนมันร้อนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า สมมุติว่าขายข้างทางนะคะ ก็กันฝุ่นมลพิษได้นะคะ ได้สบายเลยนะคะ ปิดค่ะ ครอบแบบนี้เลยนะคะ ปลาก็จะหมุนอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าไม่ได้ชนตัวฝาครอบนะคะ สวยๆเลยนะคะ พร้อมอุปกรณ์หม้อแปลงพร้อมใช้งานนะคะ เซตนี้นะคะก็ถ้าสนใจนะคะ สอบถามสั่งผลิตได้ทางเบอร์โทร 0644322631 นะคะ หรือว่าทางเพจ Facebook สุระเทพเตาหมุนปลานะคะ เตาหมุนปลาสุระเทพเตาหมุน จัดส่งสินค้าทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ฝากผลงานรุ่นนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ